อ่ะทีนี้เขาบอกว่าในที่ประชุมโหวตแน่นอนว่าเพื่อไทยเองสนับสนุนคุณพิธาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้กลายเป็นการเสนอเป็นญัตติ แต่สุดท้ายแล้วเสียงโหวตในที่ประชุมองค์สภาเราก็รับทราบกันไปแล้วว่าเสียงส่วนใหญ่ตีตกนะคะ ให้กลายเป็นญัตติไป เพราะฉะนั้นโหวตชื่อซ้ำไม่ได้
ก็โหวตไม่ผ่านอ่ะ
อืม
อืม
เสียงมันก็มีเท่านี้
ใช่
เออ
คือฝั่งนู้นเขาชัดเจนอยู่แล้วไงบอกแล้วไงว่า
ใช่
จะเป็นเพื่อไทยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณยังเป็นข้าวต้มมัดมัดรวมกับก้าวไกลเนี่ย
อืม
เขาไม่ให้เสียงอ่ะ
อืม
มันก็จะเข้าอีหลอบเดิมคือมันไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก
ค่ะ
เออ
ที่นี่
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้หรอกนะแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าเอออะอภิปรายกันไปโต้กันไปโต้กันมา เพื่อที่จะรอเวลาให้ศาลวินิจฉัยหรือเปล่า
อืม
อ่ะก็อันบางคนก็คิดแบบนั้นเออ
ดึงเชงใช่ไหมยื้อกันยื้อกันจะได้มีข้ออ้างนะ สุดท้ายแล้วในเมื่อครั้งต่อไปที่เขาเดาทางเราเลยถามเพื่อไทยว่าจะชงเรื่องเสนอคุณเศรษฐาใช่หรือไม่ แล้วมองยังไงบ้างทิศทางหลังจากนี้ ลองฟังดูนะคุณสุริยะค่ะ
ซึ่งจริงๆทางพรรคเพื่อไทยเองก็พยายามบอกว่าไม่ควรนะครับไม่น่าจะเป็น ยติซ้ำนะครับแต่เมื่อโหวตออกมาแล้ว ทางพรรคก้าวไกลก็ทางพรรคเพื่อไทยเองก็ห่วงว่ามันจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปแต่มันก็โหวตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้
ค่ะ
ครั้งต่อไปก็คงจะเป็นมาตรฐานอันนี้แหละครับ
ก็กังวลใจไหมคะว่าการเสนอในครั้งหน้าถ้าหากชื่อคุณเศรษฐารอบแรกอาจจะไม่ผ่านแล้วรอบสองก็ไม่ได้ กังวลใจไหมคะตอนนี้
คือผมคิดว่า ในขณะนี้เองทางด้านผู้บริหารพรรคก็ต้องไปพูดคุยกับทางสวซึ่งจริงๆทางพรรคเพื่อไทยเองก็พยายามบอกว่า
ถ้ายัง หนีบก้าวไกล
ไม่ควรนะครับ
ไปด้วยกันในรอบหน้าเนี่ย
ไม่น่าจะเป็น
เขาเดาว่าไม่เพราะว่าอย่างพรรคฝั่งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเขามองแล้วว่าถ้ามีก้าวไกลไม่โหวตให้สวเองก็พูด
ยติ นะครับ เมื่อ โหวต ทางพรรคก้าวไกล ทางพรรคเพื่อไทยเอง
แต่เนี่ยแล้วจะปล่อยมือกันไหมล่ะ
มันจะเป็น
อันนี้เรากำลังเดาอยู่ว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยจะว่ายังไงก่อนถึงวันพฤหัสบดีหน้า
บรรทัดฐาน อันนี้
ยี่สิบเจ็ด
เออ
จะปล่อยมือไหมเพราะว่าเหมือนกับทางอ่ะ
ครั้งต่อไปก็คงจะเป็นมาตรฐานอันนี้แหละ
ก็กังวลใจไหมคะว่าการเสนอในครั้ง
ทางคุณเสรีพิสุทธิ์ใช่ไหม
ค่ะ
หน้าถ้าหากชื่อคุณเศรษฐารอบแรกอาจจะไม่ผ่านแล้วรอบสองก็ไม่ได้
ก็ไปทาบทาม ท็อปคุณท็อปลูกท็อปวราวุธ
อืม
ไปทาบทามพรรคนู้นพรรคนี้
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์อ่า
เออ
แต่ยังไม่ได้คุยกับทางด้านคุณอนุทินภูมิใจไทยนะ
ยัง
แล้วคุณอนุทินว่าไงอ่ะ
คุณอนุทินบอกว่าการที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกลเนี่ยขึ้นอยู่กับมติแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ส่วนภูมิใจไทยก็ขอทำตามมติของพรรคละกันหากพรรคอันดับสองยังผูกติดกับก้าวไกลก็จะไม่ร่วม ด้วยใช่ไหม
อืม
คุณอนุทินก็บอกว่าก็เป็นไปตามที่ผมเคยแถลงไว้นั่นแหละ
ก็คือไม่ร่วมแหละพูดชัดเจนก็คือมีก้าวไกลก็ไม่เอา
แต่ถ้าเพื่อไทยปล่อยมือจากก้าวไกล
ไม่แน่
ไม่แน่
อืม
มีโอกาสไหมที่จะมาถึงแคนดิเดตนายกอันดับสามเลยหรือเปล่านะคุณอนุทิน
อืม
คุณอนุทินไม่ตอบนักข่าวนะนักข่าวพยายามจะถามว่าพร้อมหรือเปล่าจ๊ะคุณอนุทิน
อืม
คุณอนุทินทำท่ายังไง แคะหูเหมือนกับส่งสัญญาณอะไรบอกว่าไม่ได้ยินอะไรนะอะไรนะอะไรเงี้ย นักข่าวก็ถามอีกว่าเนี่ยหากถูกทาบทามให้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลพร้อมหรือเปล่าเสหนู ลองฟังดูครับ
ครับ
ยังมีอีกหลายขั้นตอน
อือฮึ อือฮึ
ให้กำลังใจ
ครับ
ร่วมรัฐบาลมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
เงื่อนไขรวม
เงื่อนเงื่อนเงื่อน
เงื่อนไขรวมรัฐบาลเพื่อไทยยังไงอะพี่
มีอะไรบ้างคะถ้าเขามาท้าท้าทาม เพราะว่าสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็น่าจะคุยแล้วเพราะว่าไม่งั้นมันจะโอ้โหชะลอไปอีก
ยังไม่ได้คิดอะไรเลย
ใกล้เข้ามาแล้วพี่หนู
วันนี้ของ
บอกสเปครัฐบาลก่อนได้เลยไหมคะ
นี่ดูอารมณ์ดีนะ
อืม
ดูอารมณ์ดีนะแต่อะถ้าถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าภูมิใจไทยเป็นผู้หญิงและเพื่อไทยเป็นผู้ชายเนี่ย
อืม
ผู้หญิงก็ต้องกระมิดกระเมียนเจียมตัวหน่อย
รอเขามาสู่ขอ
รอเขามาขอมาจีบอ่ะเพราะตอนนี้ยังเงียบอยู่เขาไม่รู้จะเลิกกับก้าวไกลหรือเปล่าหรือยังคงจับมือกันแน่นเหมือนเดิม
อืม
แต่คนอื่นคือบิ้วไงเอาสิเอาสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อะนะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับต่อมาคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับท่านเป็นสสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติผู้ที่คัดค้านการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรอบสองบอกว่าได้ทำตามหน้าที่อย่างเต็มที่นี่
อ่า
ข้อกฎมงกฎหมายข้อบังคับการประชุมสภายืนยันว่าไม่มีใบสั่งหรือใครสั่งมาแน่นอนและเมื่อทำตามความถูกต้องของบ้านของเมืองไม่มีอะไรที่ต้องกังวลว่าทัวร์จะไปลงตามโซเชียลที่แชร์กันอยู่หรือไม่ ขณะที่คุณสุชาติชมกลิ่นสสบัญชีรายชื่อพรรคเดียวกันก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรนี่เพราะเป็นการทำตามหน้าที่แล้วก็มีสิทธิ์โหวตเหมือนกันกับทุกคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วพร้อมกับยืนยันว่าการอภิปรายเป็นอิสระแม้ว่าฝ่ายขั้วรัฐบาลเดิมและสวจะมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันคะแนนทุกอย่างก็ออกมาตามการโหวตเลยส่วนทิศทางการเมืองหลังจากนี้คุณสุชาติบอกว่าก็ต้องไปดูแบบวันต่อวันนะนะไม่ถึงขั้นที่ต้องพูดไปคุยไปเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างเราพูดแต่สิ่งที่รัฐธรรมนูญกำหนดและยึดบ้านยึดเมืองเป็นหลักแน่
ในมุมคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและเป็นรองหัวหน้ารวมไทยสร้างชาติด้วยชื่นชมคุณอัครเดชมากนะคะแล้วก็บอกว่าต้องรอดูว่าจะจบในสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นสัปดาห์ที่สามครั้งที่สามหรือไม่ถ้าไม่จบก็ต่อสี่ก็คิดว่าตอนนี้เราต้องเร่งเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วประชาชนรออยู่ปัญหาประชาชนต้องแก้ไขแน่
ครับ อืม
อืมอืม
อืมอืมเมื่อถามว่าคิดว่าเพื่อไทยจะทิ้งก้าวไกลไหมคุณธนกรบอกว่าคงไม่ไปก้าวล่วงแต่คิดว่าทุกพรรคต้องยึดประโยชน์ประชาชนเป็นหลักอืม
อ่า
อืมอืม
ดังนั้นแกนนำคงต้องดูนะและคิดว่าหลังจากนี้กลไกต่างๆคงไม่ยากละคิดว่าพิจารณาเรื่องต่างๆง่ายขึ้นละ
อืม
ครับ
อืม
อืม
อ่ะมาประเมินสูตรกันดีกว่าทุกคน
มา
ไหนไหน ไหนไหนดูซิสูตรอ่ะแปดพรรคอยู่ครบไหมมีหลายกระแสมองว่าไปต่อไม่ได้ละเพราะว่าหลายพรรคที่เราไปซาวเสียงกันมาเขาบอกมีก้าวไกลก็ไม่เอาถูกไหมแล้วมีคำเตือนจากสวด้วยถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอา
หนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละ
เอ
อืมติดอยู่ตรงเนี้ย
อ เออติดอยู่นั่นน่ะอ่าการจับขั้วสูตรสองบ้างดูซิแปดพรรคร่วมจับมือกันแน่นแต่เพื่อไทยไปจัดตั้งรัฐบาลก็จะคล้ายๆสูตรแรกว่า ถ้าหากจัดตั้งรัฐบาลก็ยังมีก้าวไกลแจมอยู่ในพรรคร่วมเพราะเป็นแปดพรรคเดิม
แต่ต้องผ่านด่านสวก่อนนะ
ผ่านด่านสวแล้วถ้าหากว่าโหวตครั้งแรกครั้งที่สามเนี่ยที่จะรอบที่สามครั้งแรกของคุณเศรษฐาไม่ผ่าน
เออเออ
อืม
เรียบร้อยเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ล่ะ
ครับ
ถูกไหม
เบอร์สองก็ยังมีอุ๊งอิ๊ง
อ่ะเสนอไปก็ยังมีก้าวไกลอยู่ถูกไหมเขาก็มีแล้วมีประตูเหล็กแล้วว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่โหวตให้
โอ้จะเจรจาไม่ได้เชียวเหรอ
เออ
อ่าเพื่อไทยเขาก็แบบอืม
เขาคาดหวังว่าจะคุยกันได้
สวหลายคนก็เคยอยู่เพื่อทงเพื่อไทยไทยรักไทยอะไรอย่างเงี้ยก็มาอยู่เออ
เอ อเออเกมจะเป็นอย่างนั้นไหมล่ะสมมติคุณอุ๊งอิ๊งเสนอแล้วยังไม่ได้อีกอ่ะก็เป็นคนที่สามว่าไปว่าไปเรื่อยๆนะ
เออ
อืม
สูตรสามสูตรสี่เป็นการย้ายขั้วละ
ครับ
หุยไม่มีก้าวไกลแล้วนะ อันนี้ไม่มีก้าวไกลแล้วนะ ไปจับกับรัฐบาลเดิมได้สองร้อยเก้าสิบเก้าเสียงและสามร้อยยี่สิบสามเสียงนะตามสูตรที่ขึ้นให้หน้าจอแบบนี้นะอันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็มีโอกาสลุ้นผ่านโหวตสวแน่นอน
อืม
นะคะแต่อาจจะมีประเด็นความแค้นฝังหุ่นของนายใหญ่เพื่อไทย กับพรรคที่จะดึงมาร่วมเช่นภูมิใจไทยที่มีเนวินยืนเป็นเงาอยู่หลังคุณอนุทินหรือเปล่า
อืม อืมอืม
รองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียังกูลผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายตั้งคำถามไว้นะบอกว่าระหว่างมาวิเคราะห์ ในรายการพิเศษของช่องแปดเมื่อวานนี้มีมองมาอย่างนี้บอกว่าคนไกลเลิกแค้นเนวินหรือยัง
อืม
ถ้ายังผูกใจเจ็บเรื่องราวในอดีตอยู่ภูมิใจไทยอาจจะไม่ได้เป็นพรรคร่วม
อ๋อเหรอ
อ่า
ต้องถามคนที่ดูไบใช่ไหม
กำลังจะกลับมาเอ๊ะกลับมายี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดก็ไม่รู้หรือไม่กลับ
น่าจะเลื่อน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 
เลื่อนเนาะไม่ใช่ปลายเดือนนี้แล้วนะ
เออ
ส่วนสูตรสุดท้ายเพื่อไทยไปรวมกับฝั่งรัฐบาลเดิมโดยพลังประชารัฐเป็นแกนนำชูบิ๊กป้อมเป็นหัวหน้าพรรคขึ้นนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเลย
อืม
เรื่องเสียงสนับสนุนสวไม่ต้องพูดถึงอันนี้ไม่มีปัญหาแน่ๆแต่ขั้วรัฐบาลนี้น่าจะเกิดขึ้นยากเพราะพรรคเพื่อไทยมีจุดยืนเรื่องเผด็จการทหารชัดเจนอยู่แล้วถ้ายอมรับเงื่อนไขนี้มวลชนเพื่อไทยก็จะถอดใจไม่สนับสนุนอีกภาพที่เคยเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ที่หัวคะแนนผิดหวังกับเกมการเมืองของพรรคก็กระจายไปหลายพื้นที่เหมือนคนที่ฟันธงไว้แล้วนะคะถ้าเพื่อไทยเห็นแก่การเป็นรัฐบาลก็คือเห็นแก่เอาทักษิณกลับบ้านแบบนี้ค่ะ เลือกครั้งหน้าก้าวไกลแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน
เออ
เนี่ยนี่ยังไม่มีสูตรอีกสูตรหนึ่งเลยเหรอที่เขาจับมือกันเป็นข้าวต้มมัดอ่ะ
จริงๆอยากให้มีสูตรนี้นะอย่างที่ต้องแชร์บอกคือเพื่อไทยก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเลยเท่ๆไปเลย
ไปเป็นฝ่ายค้านอ่ะ เราให้ชุดเดิมก็มาเป็นรัฐบาลอยากเป็นให้เป็นก็หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงอ่ะเปิดประชุมสภาไปแล้วก็ดูว่าจะเป็นยังไง
ครับ นะเพราะว่าถ้าทำแบบนี้แล้วนะคือส่วนหนึ่งก็ได้ใจด้อมส้มได้ใจประชาชนด้วยและครั้งต่อไปในการเลือกตั้งเนี่ยคราวนี้แลนสไลด์ของจริง
อืม
ผมยังจำได้นะในยุคหนึ่งของคุณทักษิณชินวัตรนะครับตอนนั้นไทยรักไทยเรียกได้ว่ากวาดคะแนนนะกวาดที่นั่งในสภาเนี่ยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าท่วมท้นน่ะ
เกินครึ่ง ตอนนั้นยังไม่มี
น่าจะถึงสามร้อยที่นั่งด้วย
ตอนนั้นยังไม่มีอำนาจสว
ถูกไหม
ในการแต่งตั้งมาจากกลุ่มผู้มีอำนาจณปัจจุบันนี้เออเพราะฉะนั้นมันก็แลนสไลด์อยู่แล้วค่ะเสียงสวก็ไม่ได้มีผลอะไร
เออ
อืม
แต่หลังจากหลังจากยุคที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นเขามีการแต่งตั้งสวบางคนขึ้นมา
อันนี้คือ อ่ะ ถูกต้อง
มันก็เลยกลายเป็นปัญหา
รัฐธรรมรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
ก็เลยเป็นมีบทเฉพาะกาลก็เลยกลายเป็นปัญหาแต่ว่าจะสิ้นสุดหน้าที่ของสวในบทเฉพาะกาลปีหน้าพฤษภาคม
พฤษภาคม
ไม่รู้ว่าถ้าหากว่าจะมีการแต่งตั้งขึ้นมาใหม่อีกหรือไม่อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
ก็ไม่รู้ล่ะว่าฝั่งไหนได้มาควบคุมเกมในสภา
อ่ะ มาที่นักร้องหน่อยไหม
ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
เรืองไกรลีกิจวัฒนะ
อ่า
เมื่อวานนี้คุณเรืองไกรหลังจากที่ศาลมีคำสั่งมาให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วฮะแล้วก็คุณพิธาก็เดินออกมาจากทางอาคารรัฐสภา
เออ
เมื่อวานนี้โอ้โหเคลมผลงานตัวเองเลยนะบอกว่าผมไม่แปลกใจหรอกที่คุณพิธาถูกศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็บอกแล้วนะถือหุ้นสื่อ ไอทีวีเนี่ยนะผมยืนยันมาโดยตลอดว่าวัตถุประสงค์ของบริษัทซึ่งตามหลักศาลเนี่ยต้องให้พิธามาชี้แจงข้อกล่าวหาเพื่อความเป็นธรรมนะครับไม่แปลกใจเลยที่ศาลมีคำสั่งออกมาและแกก็บอกต่อนะ
เตือนนะครับ
บอกว่าจริงๆแล้วนะพิธาควรจะตอนนี้สิ่งต้องทำคือไปต่อสู้คดีมากกว่ามาขอโอกาสในการโหวตนายกและจากนี้ไปเนี่ยควรจะเป็นแคนดิเดตของเพื่อไทยสามรายชื่อนะนะไปโหวตนายกรัฐมนตรีแทนนะครับส่วนกรณีศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางฮะรับคำฟ้องคดีที่มีคนไปฟ้องฟ้องกกตก็คือคุณยงยุทธเสาแก้วสถิตทนายความยื่นฟ้องกกตทั้งเจ็ดคน
คงไม่เป็นของคนอื่น เขาก็บอกว่า
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ตรวจสอบคุณสมบัติสสก่อนเลือกตั้งคุณเรืองไกรบอกว่าเอ๊ะคุณยงยุทธ คุณฟ้องผิดศาลหรือเปล่าอันนี้ต้องยื่นต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมากกว่า ทีนี้เสร็จเอาตรงประเด็นนักข่าวแหมเข้าใจถามนะเมื่อวานถามคุณเรืองไกรบอกว่าคุณเรืองไกรที่คุณพิธานะถูกศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ถือว่าเป็นผลงานของคุณเรืองไกรไหมฟังจากปากคุณเรืองไกรครับ
คำสั่งคดีนี้มาถึงวันนี้ ขณะที่ประชุมวันนี้คุณถ้าผล ศาลมีคำสั่งตามรัฐธรรมนูญคุณพิธาก็ต้องเดินออกเดี๋ยวนี้ นะครับอยู่ไม่ได้ นะอยู่ไม่ได้ก็กระบวนการที่กำลังพิจารณาอยู่จะใช้ข้อบังคับอะไรฟังอยู่เมื่อกี้หนึ่งห้าหนึ่งอะไรก็ว่าไป แต่กระบวนการที่เสนอโดยคุณสุทินคลังแสงเนี่ย จะอ้างจะ คล้ายๆว่ายัง อยากจะให้พิจารณา ว่าแคนดิเดตนายกนี่ไม่เกี่ยว อันนี้ผมเตือนนะครับผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ สมาชิกรัฐสภาที่กดเสียบบัตรเมื่อเช้าและที่ลงโหวตวันนี้นะครับ ต้องแสดงตนต้องปรากฏรายชื่อนะครับผมบอกแล้วเตือนแล้ว ผมส่งไปปปชแน่นอน
ที่คุณพิธาถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้ถือว่าเป็นผลงาน
ก็คงไม่เป็นของคนอื่นมั้งฮะ ผมตามมาตั้งนานแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเป็นอะไรกลุ่มทุนผูกขาด ปลุกผีไอทีวี วันนี้ผมเป็นคนปลุกเหรอ มันไม่ใช่หรอกว่าไปตามข้อเท็จจริงก็ผมก็เตือนหลายครั้งว่าสู้ในในข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายอย่าไปปลุกความคิดเห็นที่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกในการสู้คดีมัน เท่ากับปิดประตูแพ้ตั้งแต่แรก
ก็เคลมอะว่าอย่างนั้นเถอะว่าเคลมเป็นผลงานตัวเองอะ
วันนี้
ก็แน่นอนสิ
ก็ต้องผลงานเขาแหละผลงานเขาผลงาน
ก็ผลงานอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณพิธาจะ
ตามรัฐธรรมนูญ
ยังคือตามหลักแล้วยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ใช่
ใช่
จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีคำวินิจฉัยออกมาก็ประมาณสี่เดือนข้างหน้า
ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แม้จะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว
อ่า
แม่ยังตบมุกได้อีก
ช่วงนี้ก็กลับไปเลี้ยงลูกไง
เออใช
ดูลูกนะ
่ สบายใจ
น้องอะไรนะน้องพี่พิมพ์อ่า
พี่พิมพ์
เออ
อ่ะว่ากันไปครับ